ช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
ในช่วงแรกสักคิดนางต้องบอกว่าเชิญชวนประชาชนที่อายุ 35 ปีขึ้นไป ให้ตรวจเบาหวานฟรีกันได้เลยนะคะติดตามรายละเอียดได้ในช่วงของแรงสะคิดสะกิดข่าวค่ะ
ค่ะ แรงสะกิดสะกิดข่าวค่ะ
แรงสะคิด สะกิดข่าว กระทรวงสาธารณสุขชวนประชาชนอายุ 35 ปีขึ้นไป ตรวจเบาหวาน ภายใต้โครงการคัดกรองความเสี่ยงโรคเบาหวานในประเทศไทยแบบบูรณาการ ประจำปี 2566 ถึง 2567 จ้า สวัสดีจ้า ทุกคนรู้ไหมว่าปัจจุบันเนี่ยนะ ประเทศไทยเรามีคนไทยนะที่มีแนวโน้มป่วยเป็นโรคเบาหวานมากขึ้น นี่ก็เป็นข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขเขาบอกว่าในปี 2565 เนี่ยนะ มีผู้ป่วยโรคเบาหวานจำนวน3,300,000 คน เพิ่มขึ้นจากปี 2564 เนี่ยนะจำนวน 150,000 คน ในส่วนของการคัดกรองผู้ป่วยรายใหม่ก็พบว่าการคัดกรองผู้ป่วยโรคเบาหวานในประชาชน 35 ปีขึ้นไปเนี่ยนะมีคนได้รับการคัดกรองเพียง 14 ล้านคน ถือว่าน้อยมาก และก็ยังไม่ได้รับการคัดกรองมาถึง 8 ล้านคนจากเป้าหมายทั่วประเทศโยเท 22 ล้านคนนะจ๊ะ ซึ่งกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนี่นะเขาก็เลยขอเชิญชวนประชาชนให้มีหลักเกณฑ์ตรงตามเงื่อนไข ให้เข้ารับการตรวจเบาหวานฟรี ภายใต้โครงการคัดกรองความเสี่ยงโรคเบาหวานในประเทศไทยแบบบูรณาการประจำปีพ.ศ. 2566 ถึง 2567 โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ส่วนหลักเกณฑ์เงื่อนไขการเข้ารับบริการตรวจเบาหวานฟรีเนี่ยนะก็ต้องเป็นคนที่มีอายุตั้งแต่ 35 ปีขึ้นไป และก็ยังไม่เคยได้รับการตรวจเบาหวาน ถ้าว่าใครเนี่ยนะรู้ตัวแล้วก็สนใจ ก็แนะนำเลยว่าให้ประเมินความเสี่ยงโรคเบาหวาน กรณีได้คะแนนน้อยกว่า6คะแนนเนี่ยนะก็คือไม่เสี่ยงที่จะเป็นตรวจโรคเบาหวาน ก็ไม่ต้องตรวจน้ำตาลนะจ๊ะ แต่ถ้าหากว่ากรณีได้คะแนนมากกว่า หรือว่าเท่ากับ6คะแนนก็คือเสี่ยง อันนี้เนี่ยนะต้องเจาะน้ำตาลในปลายนิ้ว แล้วก็ตรวจวินิจฉัยกันจ้า อย่าลืมนะจ๊ะ คนที่มีอายุ 35 ปีขึ้นไป ไปตรวจเบาหวานฟรีกันจ้า บ๊ายบาย